สวัสดีครับเพื่อนๆช่างตัดผมและชาวเสริมสวยนะครับทุกท่าน นะครับผมอาจารย์วันขวัญทวีอายธานะครับแชมป์ผมโอลิมปิกจากประเทศออสเตรเลีย นะครับ Hutcha Salon จังหวัดยโสธร นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง การปรับค่า pH นะครับของเส้นผมนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเทสนะครับการเทสค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับในเส้นผม นะครับความเป็นกรดเป็นด่างนี่ครับ อะไรที่ทำให้มันเป็นกรดอะไรที่ทำให้มันเป็นด่างนะครับ เรามาดูความเป็นด่างก่อนนะครับด่างก็จะเป็นพวกแชมพู พวก ครีมยืดนะครับแล้วก็พวกไฮโดรเจนนะครับความเป็นด่างนะครับ ส่วนความเป็นกรดนะครับก็จะเป็นพวกทรีทเมนต์นะครับเป็นทรีทเมนต์เป็น ตัวบำรุงผมนะครับเป็นครีมนวดนะครับ เรามาดูว่า ระดับของความเป็นกรดเป็นด่างมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผม ใช้แผ่น test นะครับแผ่น test ก็จะเป็นแผ่น test ค่า pH ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูว่า ความเป็นกรดเป็นด่างเป็นยังไงนะครับระดับ1 2 3 4 5 6 7เนี่ยมีค่า pH ความเป็นด่างนะครับความเป็นด่างก็จะเป็นพวก แชมพูไฮโดรเจนครีมยืดผมอะไรพวกอย่างเงี้ยครับ ส่วนค่า pH นะครับระดับ8นะครับ8 9 10 11 12 13 14เนี่ยค่า pH ความเป็นกรดนะครับ ก็คือมาจากพวกทรีทเมนต์พวก ครีมนวดพวกนี้นะครับ จะมีความเป็นกรดนะครับวันนี้ผมใช้แผ่น test นะครับแผ่น test จะเป็นสีแบบนี้นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือเราเอามาใส่ ที่ไฮโดรเจนนะครับใส่ที่ไฮโดรเจนมันเป็นสีอะไรครับ ออกเป็นสีส้มอยู่ที่ระดับไหนครับ ระดับนะครับเนี่ยระดับความเป็น อยู่ที่ ระดับ1ระดับ2เลยนะครับระดับ1ระดับ2เลยนะครับ อันนี้คือ ไฮโดรเจนนะครับก็จะมาอยู่ที่ระดับ1ระดับ2ซึ่งมีค่า pH ความเป็นด่างมากนะครับอันนี้จะทำให้ ชะล้างความชื้นความมันอะไรนะครับจากเส้นผมของลูกค้า นะครับทีนี้เรามาดูแชมพูที่มีการปรับค่า pH แล้วนะครับแชมพูที่มีการปรับค่า pH แล้วอยู่ที่สีอะไรครับ อยู่ที่สีอะไรครับ อยู่ที่ระดับไหนครับ ระดับ อยู่ที่ระดับ7นะครับอยู่ที่ระดับ7ซึ่งมีค่า pH เริ่มจะเป็นกลางแล้วนะครับระดับ7นี้จะเป็นกลางนะครับจาก1ถึง14นะครับ อยู่ที่ระดับ7นี้จะมีค่า pH ความเป็นกลางนี่คือแชมพูที่ปรับค่า pH แล้ว นะครับเรามาดู ความเป็น กรดนะครับจากทรีทเมนต์นะครับอันนี้ทรีทเมนต์เคราตินเนี่ยเขาจะปรับค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ จะอยู่ที่ ระดับ นะครับ มาอยู่ที่ระดับ 9 เลยนะครับอยู่ที่ระดับ 9 ระดับ 8 ระดับ 9 นะครับอยู่ที่ 8 9 ซึ่งมีค่า pH ความเป็นกรดนะครับ อันนี้คือทรีทเมนต์นะครับ เรามาเปรียบเทียบ 3 อย่างนะครับ เปรียบเทียบ 3 อย่างเลย นะครับอันนี้คือ เป็นไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจน จะมาอยู่ที่ระดับ 1 ระดับ 1 ระดับ 2 ซึ่งเป็นค่า pH ความเป็นด่างนะครับส่วนแชมพูนะครับ แชมพูตรงนี้นะครับ จะปรับค่า pH มาอยู่ที่ระดับ 8 นะครับ ตัวนี้แชมพูตัวนี้เป็นแชมพูที่มีค่า pH เป็นกลางแล้วนะครับ ก็จะปรับมาอยู่ที่ระดับ 8 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์นะครับเป็นทรีทเมนต์ตัวนี้ จะปรับค่า pH มาตรงกลางเลยนะครับจะอยู่ที่ระดับ 7 นะครับ นี่แหละครับคือ การวัดค่า pH นะครับความเป็นกรดเป็นด่าง นะครับก่อนที่เราจะทำเคมีต่างๆนะครับเราควรที่จะรู้ว่าเส้นผมลูกค้านะครับมีค่า pH ความเป็นกรดเป็นด่างยังไงเราต้องมาสร้างความ balance นะครับให้กับเส้นผมลูกค้าก่อนที่จะ ทำเคมีทุกครั้งนะครับ อันนี้ผมก็ แนะนำเทคนิคดีๆไว้นะครับใครมีข้อสงสัยยังไงก็ทักแชทอาจารย์วันมาได้เลย นะครับสวัสดีครับ